3 ล้านเปอร์เซ็นต์
สามมาเป็นล้าน
มาเป็นล้านหลักสิบ
เออ
ถ้าจองป้ายแดง6ครับจะจองป้ายแดงแล้วเดี๋ยวกำลังจะขึ้นรถ
ท่านผู้ชมทั้งบ้านเด้อค่ะสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อพ่อสอเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว29บ่ถืกแต่เสาหัวมื้อนี้ก็จะติดตาม ต่องวดให้เนาะค่ะเจอเพิ่นพอดีพอดีฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย โอปอพารวยเนาะค่ะบ้านนี้พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
29ตรงๆบ่พ่อ
แมน
กดจังไดลูก
งวด
มากด
29ตรงตรง02กับตรงตรงครับงวดก่อนที่ผ่านก่อน29กับ02งวดที่ผ่านมากับ29ตรงตรง2งวดติดนะครับที่เขาตรงตรง
บ่ได้กลับเลย
ไม่ต้องกลับ
เป็นสูตรบ่ค่ะพ่อ
เป็นเลขสูตรครับเลขสูตร
แม่นเด้อ
คำนวณ ออกปุ๊บได้เลยไม่ต้องรอ
บ่คือเลขฝันเนาะบ่ได้ทาฝัน
เมื่อคือเลขฝันครับ
ออกปุ๊บต่องวดเลย
ครับออกปุ๊บต่องวดเลย บ่ต้องพิมพ์รอโดน
เข้ามาสองงวด
ยัง ครับที่เข้าตรงๆ2งวดติดแล้ว จริงๆตัวเลขมันก็เข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ว่า
ค่ะ
เฮากับบางครั้งเฮาก็บ่ได้ลงเนาะ
ค่ะแม่น
บ่ได้ลงคลิปเจ้าของมันหางเทียมันก็ยากแต่เฮ็ดไว้เฮ็ด คือสูตรนี้มันเฮ็ดมาโดนแล้ว เป็น 20-30 ปีมาแล้วเนาะ
บ่ได้บอกไผเลย
บ่ได้บอกไผก็มีแต่เจ้าของก็ลงไปบางครั้งก็เข้ามั่งบางครั้งก็หลุดมั่งแต่ว่าเข้าเป็นส่วนมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็พูดถึงตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ก็ จ้าโอ้ยเขาสุกงวดก็รวยแล้วเนาะค่ะ
ครับเข้าสู่งวดก็มันสิเป็นจังไดบุ
บ่ได้บอกไผแล้วบ่ได้อักเอาว่าเด้อ
โอ้ยคันเข้าสู่งวดมันก็สิได้อักเอาคือวานน่ะเนาะ
เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขฝันดีบ่ค่ะปล่อยเลขมานี่
ครับ การวิเคราะห์ ครับ ว่าเพื่อนฝันนั่นบ่ใครฝัน แต่ว่าตัวเลขที่ปล่อยออกมาก็คิดว่า มีความมั่นใจเนาะ มีความมั่นใจอยู่
ค่ะ งวดนี้มั่นใจคือเก่าบ่ค่ะ
ตัวเลข ครับมั่นใจคือเก่า
จักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะงวดนี้
คือ จังได้ก็เต็มร้อย
มากคัก
ครับ 100% ครับโดยเฉพาะเลขวิ่งนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
ๆล้านเปอร์เซ็นต์
ครับวิ่ง
พ่อสอผ้าสูบ ตะกี้กะรู้จักพ่อก็บ่ได้ถามกันจักเทียเนาะ
ครับ ครับก็ไปนำกันอยู่ตลอดแต่ว่า
มีแต่ไปเอาเลขบ่ฮู้ว่าเฮ็ดสูตรเนาะ
ครับไปเอาเลขหมู่ เลขมันมี เอาเลขเด่นไปก่อนเนาะ
ดินเนาะค่ะ
ครับเลขเด่นเขียนเลขเด่นก่อนครับ
ค่ะ
เด่น3เด่น6ครับ เด่นเลขเด่นมี2ตัว
บนหรือล่างค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเด่น3เด่น6นะครับ
ค่ะ
วิ่งตัวเดียว
วิ่ง
3 วิ่งบนล่างได้ครับ
3 บนล่าง
วิ่งบนล่าง3
หลุดจะเกียร์บ่จ้าเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่สิหลุดยากครับ โดยเฉพาะเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่ที่เข้าประจำ
ครับเขา
งวดที่แล้ววิ่งตัวใดค่ะ
เมื่อที่แล้ววิ่ง2ครับ
โอ้มา92
ครับ
เข้าสู่งวดเลยบ่ค่ะ เลขวิ่ง
ก็ส่วนมากสิเข้าครับก็สิว่าเขาทุกงวดก็บ่แม่นส่วนมากจะเข้าครับ
อืม
หลุดหน่อย พูดถึงเลขวิ่งนี่หลุดหน่อยครับ
จะไม่ค่อยหลุดเนาะค่ะ
ครับไม่ค่อยหลุด
วันนี้ของพ่อนี่3ตัวหรือว่า2ค่ะ
ให้เป็นทั้งชุด3ตัวและ2ตัวครับ
มื้อนี้ครบเลยบ่ค่ะ
มื้อนี้ให้ครบเลยครับ ให้ครบ
บ่มีโค้งสุดท้าย
เอา บ่มีโค้งครับ
นอกจากสิย้ำอีกเนาะ
ครับ คือเลขนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
ค่ะ
โค้งก็ได้ตัวเก่าบ่โค้งก็อยู่ตัวเก่าครับ
ก็ดีอยู่เด้เนาะค่ะมันสิได้สรุปเทียเดียว
ครับมีแต่เน้นเท่านั้นมีแต่มาย้ำเท่านั้นว่า
จ้ะ
กันโค้งสุดท้ายคือมาย้ำกันลืมนะครับ
ค่ะ
จับคู่เนาะเดี๋ยวจับคู่ให้เลยเนาะ
ค่ะจับคู่เลยค่ะ
จับคู่2ตัวนะครับ จับคู่2ตัว
บนล่างบ่จ้า
บนล่างนั่นแหละครับ3 4
3 4จ้ะ
3 7
3 7
3 8
3 8
ครับอันนี้คือชุดติด3นะครับ
3ตัวมีบ่จ้า
เดี๋ยว2ตัวชุดติด6นะครับ
โอ้ชุดติด6จ้ะ
มี6 3
6 3
6 4
6 4
6 8
6 8
ครับให้6ชุด6 หาง
ชุดติด 6ค่ะ
3ตัว
ค่ะ
6 7 3เม็ดเดียว
6 7 3กลับหัวบ่จ้า
บอครับ
จะเป็น6เลยเนาะเพราะว่าเป็นสูตรเนาะค่ะ
ครับ 6เป็น 6 ส่วนมากมันสิว่าได้กลับหัวไหม6ก็เป็น6เลย
ค่ะ
3เป็น3 6เป็น6คันผู้มัก6ไก่วิ่ง6เด้อแต่ว่า3นี่คือผู้เฮ็ดสูตรนี่มักครับ ชอบ6วิ่ง6 ชอบ3วิ่ง3ครับมาได้
ค่ะ
รับประกันว่า
ที่แล้ววิ่งยังก่อพ่อสอ เมื่อที่แล้ววิ่งยังก่อมาละ
เมื่อที่แล้วนี่
มาเป็นล้าน
2มาเป็นล้าน2ก็มาอีหลีเนาะ งวดนี้คันสิว่าก็คือเจ้าของมาก็คือ3มาเป็นล้านครับ งวดนี้3มาเป็นล้านสำหรับผู้เฮ็ดแต่ว่า3กับ6ถ้าสิตามสูตรมันซ้ำกัน 3กับ6นี่มาแห้งซ้ำกันนั่นแหละ จังว่าให้
สามตัวมีหางเดียวเลยบ่ค่ะ
ครับให้หางเดียวครับ
โอ้ย
637
637
แต่เบิกทรัพย์กลับให้เป็น 673 <laughs> บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว 637
ที่จริงๆมันเป็น637นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเขียนใหม่
บ่เป็นหยัง
เขียนใส่อีกก็ได้
คือ เลขสูตรนี้ ถ้ามันมาตามสูตรอีหลีมันสิบ่ได้กลับ
637นั่นมา
ครับ บ่แน่อาจสิกลับก็ได้
637 กลับไปถ่าแล้ว
<laughs> กลับไปถ่าแล้ว
กลับไปซ้ำมาเอาเนาะ
ครับก็บ่เป็นหยังกันนั่นล่ะบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ คือตัวเลขนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้
สองตัวก็จับเอา ปีนไปเอาเนาะ
ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
คนดวงดี
ตัวเลขมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ผู้ให้ก็บ่แม่นว่าสิไปฮู้นะครับ คือคำนวณได้มาจังได๋เฮาก็ เอามาฝากพี่น้อง
ค่ะ
FC เนาะให้พิจารณาเอา
ค่ะ วิ่งหางเดียวตัวใดก็พอ
วิ่งหางเดียวคือ3ครับ
สามมาจักเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ อันนี้คือผู้เฮ็ดมักได้ครับ
ค่ะ
ความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับคือ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เป๊ะเลย 92 สองมาอีก
เป๊ะเลย2มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็เป๊ะนะครับ แต่บางวันนี้ก็คิดว่า3นี่น่าจะเป๊ะคือกัน
สำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะวิ่งได้เลยสามบนล่างเนาะค่ะ
ครับ ครับ ทันทีเบ้าตามสูตรเนาะ3หลัก10 6หลัก10นะครับ
สามหลักได้ก่อนค่ะ
3หลัก10 6หลัก10
สามกับหลักสิบหกกับหลักสิบ
ครับ ครับบนล่างนะครับ
มันสิบ่มาหน่วยเลยบ่ค่ะพ่อ
ยากครับ
โอ้พ่อสอว่ายาก
เลขดับหน่วยตัวใดพ่อสองวดนี่
เลขดับหลักหน่วยบน ดับหลักหน่วยบนคือ1งวดนี้
หน่วยบนหนึ่งไม่มี
เฉพาะ บนนะครับ ดับหลักหน่วยคือ1ครับ เฉพาะบนอย่างเดียวนะครับ มา10ได้มาล่างได้ เดี๋ยวพี่น้องสิสับสน
แต่ว่าล่างน่ะมาได้
ล่างมาได้ แต่ว่า1นี่สิบ่มาหลักหน่วยบน งวดนี้นะครับ มาหลัก10ได้หลักร้อยหลักอะไรได้ แต่ว่า3กับ6 3กับ6นี่มาหลัก10 ตามสูตรนะครับ
ค่ะ
ถ้าตามสูตรมาหลัก 10
ของพ่อมีอยู่แม่นบ่ค่ะ
นี่
อันยกให้เบิ่งนะคะบานนี้
อ่ะ ดูตัวเลขนะครับ
เบิ่งตัวเลข
ตัวเลขก็ตามนี่เด้อพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอา
ตัวมักตัวชอบพ่อตัวใดพ่อ
ถ้ามักถ้าชอบ ตัวมักตัวชอบอีหลีก็คือ3นั่นแหละครับ วิ่ง3ตัวเดียวโคโลนะครับ
จับคู่
จับคู่ก็คือ37นั่นแหละครับ ตัวมักอีหลีถ้า3ตัวก็คือ637คันผู้ใดอยากได้ป้ายแดงก็637ไปเลยนะครับ
ป้ายแดงตัวใดก็ค่ะ
637
แคนแคนเลย
ครับ จองป้ายแดงไปเลย
จัดเท่าใดเนาะสิได้ป้ายแดง
พิจารณาเด้อพี่น้อง เอาให้โชคๆ มันๆ กันเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปนะคะ คุณพ่อว่าอยากได้ป้ายแดงจัดเอาหนักๆ โลด
ตัวใดก็พ่อจัดป้ายแดง
637